ก็กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผม เค ที จี วันนี้อยู่กับผมเกมอ่า <laughs> เกมยึกไม่ออกยูริครับผมหรือว่า Red Alert ภาคสองนะจะเป็นภาคสองนะฮะวันนี้อยู่กับโหมดแบบ Free for All นะหรือว่า Battle ธรรมดาเนี่ยแหละผมผมจะอยู่ ก็คือเล่นกันทั้งหมดแปดคนนะผมให้บอทเจ็ดคนเจ็ดตัวแล้วผมเป็นผู้เล่นคนเดียวฮะอยู่เลขสามแล้วก็ให้บอทที่เหลือเนี่ยลุมกระทืบผมนะแต่ผมจะไม่เปิด Brutal เอ ไอ นะฮะมันจะโหดเกินไปฮะไปเราไปชมเฮ้ยเดี๋ยวนะก่อนอื่นเลยผมขอเงินเป็น หนึ่งแสนเครดิตแล้วกันเพื่อง่ายในการ ในการสร้างอะนะฮะจะปั๊ม unit ออกมาจะป้องกัน เดี๋ยว รูปเกมจะเป็นไงเราไปชูกันเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับผมไปครับผม มา รีบสร้างเลยอันดับแรกต้องรีบสร้างเลย โอเคโอเค เร็ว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  อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า สร้างคนมา โอเค โอ้ย เร็ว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  โอ้ยกดผิดเอีย ทันปะนี่ เร็วเลยเร็วเลยเฮ้ยกดผิดอะกดผิดบ่อยจัง โอเคโอเค bobby pin bobby pin เอ้ยไม่ใช่ bobby pin ไอ้อะไร pin pin นะ หมูมะนาว เร็ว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 เลยรถถัง มานี่ก่อนเลยอะไรเอ่อรถกระเทีย ไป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 เร็ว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  รถกระเทียสามสิบเลย ป้องกันอย่างเดียวเก็บนี้ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดอะไรละไอ้วางตรงไหนบ้างเนี่ยเออวันนี้ไปก่อนวางไว้เถอะ โอ้พลังงานหมดอีก รถ เร็ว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  เอ่อวางนี่ก่อน อืมเสาเสาเสาวางเสา เร็ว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  เร็วเลยเร็วเลย อ่ามาแล้วมาแล้วโอเค ทันทันทันอยู่ทันอยู่ ต้องสร้างพลังงานข้างหน้าอันนึง ขยายอาณาจักร โดดร่มมาค้ำ อุ้ยมั่วไอ้เหี้ยงง อ่า Battle Lab เอา Battle Lab ก่อน เฮ้ยมันบุกช้าเว้ยแปลกมาแปลกมาแปลกโอ้ยช้าก็เฮียเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้า เมืองนี่ ไว้ใจใครไม่ได้เลย Battle Lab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  แบบนี้
New construction options.
โอเค
Building. Unit ready.
ทีนี้ก็ สร้าง engineer ห้าตัวพอ รถต้นไม้ สิบเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วเออเปิด map ไปก่อน
Unit ready. Unit ready. Reinforcements ready. Select target. Unit promoted. Unit ready. Unit ready.
เฮ้ยเราต้องสร้างฐานคนเพิ่ม
Unit ready.
เอ้ยเอ้ย
Unit lost. Construction complete.
ยิงมันดี
Unit
รออะไรเรา
Building. Our base
โอ้ย โดนยับยับเลย เอ่อวางไหนดีเนี่ย วางนี่แล้วกัน
Lost. Unit ready. Unit promoted.
เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
Unit promoted.
จี ไอ แม่งยังโกงอ่ะ
Unit promoted. Unit lost.
โอ้ยไปซึมไปซึมไปซึม
Unit ready. Building. Unit lost. Our base is under attack. Unit ready. Our base is under attack.
เร็วเร็วเร็ว engineer
Unit ready.
เดี๋ยว engineer เข้ารถซ่อมเดี๋ยว
Ore miner under attack. Construction complete.
โอ้ย
Unit lost.
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
Ready. Unit
เดี๋ยว
On hold. Cancel.
engineer มาก่อน
Unit ready.
โอ้ยมาไม่พักเลย
Ore miner under attack.
อ๋อไปนี่ก่อนไปนี่ก่อนหนีก่อนหนีก่อน
Cannot deploy here. Unit lost. Select target. Unit promoted.
อ๋อเหนื่อย
Unit ready.
กดไม่ทันไอ้เหี้ย ไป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 เร็ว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 เลยเร็วเลยวิ่ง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  จำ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 
Acquiring
เออพลังงานมาละ
Construction complete. Building. Unit lost. Oil refinery captured. Acquiring additional
โอ้ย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 เดี๋ยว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 
Unit lost.
ถอยมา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 
Our base is under attack. Unit promoted.
มานี่มานี่มานี่
Construction complete. Unit lost.
เสาไฟเสาไฟ
Building. Unit promoted.
เอ้าไอ้เหี้ยไม่เหลือแค่เนี้ย
Building. Construction complete.
เอาไปตั้งเยอะไอ้ห่าไม่เหลือแค่นั้น เอาแค่ทีอะ
Unit ready. Unit lost.
โอ้ยมึงไม่ให้กูพักเลย
Select target. Unit lost. Our base is under attack.
มานี่ดิ
Unit ready.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงแรง
Lost. Unit ready.
อุ้ยกี่รอบ report
Building. Unit ready.
Unit promoted. Our base is under attack.
ไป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 นู่นก่อนไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน
Unit ready. Unit lost.
โอ้พับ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 จีไอพับก่อนพับก่อน
Our base is under attack.
โอ้ยมีปัญหาเรื่องเงินว่ะ
Unit ready. Construction complete. Unit ready. Unit ready. Ore miner under attack.
โอ้ยซ่อมซ่อมซ่อม
Our base is
เออไหวอยู่ไหวอยู่
Unit ready.
เอ้าไอ้เหี้ยเสือกเห็นกูอีก
Unit promoted. Construction
เอ้ยขี่รอบมาแล้ว
Unit ready. Reinforcements ready. Our base is under attack. Unit ready.
ขี่รอบมาไอ้เหี้ย
Our base is under attack. Unit ready.
ยิงมันดิ
Under attack.
เออ
Unit promoted. Unit
ทันปะวะ โอ้ยเหี้ยไม่น่าทันว่ะ
Ore miner.
เออทัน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 
Unit ready. Our base is under
โอ้ไปแล้วทันทันทันไอ้ทัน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 แรก
Unit ready. Training. Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Unit ready.
โอ้บินมารับหน่อยบินมารับหน่อย
Construction complete. Unit lost. Unit promoted.
โอ้ยเหี้ยพิซึมพิซึม
Unit lost. Repairing. Our base is under attack. Cannot deploy here.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึง
Ready. Unit promoted. Unit lost.
ไอ้พวกเหี้ยนี่มันโดดล่ม เหยียบมันเหยียบมันเหยียบมัน
Unit promoted. Low power.
โอ้ยโนเบล
Ready. Ore miner under attack. Unit ready.
อะไรวะอะไรหายไปวะ
Lost. Unit
อ๋อ โอ้ยเหี้ยมัวจัดมัวจัดมัวจัดเลย
Target. Unit ready. New construction options. Repairing.
เงินจะหมดแล้วอีเหี้ย
Construction complete. Unit ready. Building.
คีรอบ reporting
Low power.
คีรอบ reporting อย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ
Unit
ไอ้เหี้ยยืนที่หมายเกมเหี้ยนี่
Unit ready.
เงินจะหมดแล้ว
Construction complete.
เนี่ยเอามาแสนหนึ่งนะ
Unit ready. Unit lost.
ไม่ไม่ให้กูได้พักหายใจเลย
Promoted. Unit promoted. Unit lost. Our base is under
เข้าไปเข้าไป
Oil refinery captured. Acquiring additional resources.
โอ้ยคีรอบ
Unit ready.
มึงก็ขยันนี่หมาย
Unit lost. Repairing.
Unit lost. Unit promoted.
ไป Rocketeer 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 มามาฝั่งนี้บ้าง
Unit promoted. Our base is under attack.
เออ
Reinforcements ready.
กลับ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  กลับ
Our base is under attack. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted.
โอ้ย
Unit lost.
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งรอไอ้คนกูก็หมด
Unit promoted.
เอ่อสร้างคนก่อน
Unit promoted.
เข้าไป
Airfield
มานี่มานี่มานี่
We can recruit paratroopers. Unit lost. Training. Unit promoted.
พิซึมพิซึมเดี๋ยวมันไม่มีเงินยังไม่มีเงินเฮ้ย
Unit lost. I have the tools. I won't be late. Primary building selected. New rally point established. Unit promoted.
ไปสามสิบสามสิบ ไอ้
Unit ready. Unit lost. Our base is under attack.
ขี่รอบ report อีกอะโอ้ยมึงขยัน report ชิบหาย
Unit ready. Unit promoted. Unit lost.
โอ้ยพิซึมเหรอ ไม่ช่างแม่งให้มึงยิงไป
Unit ready.
ไม่โกรธมึงด้วยอะ
Unit ready. I have the tools. Need a repair? Engineering blueprint. I have Unit ready. Unit promoted. Oil refinery captured. Acquiring
เอ้ยเดี๋ยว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 ขี่รอบขี่รอบ
target. Unit promoted. Unit ready.
สวยอ้าวมีสองอันเหรอ
Unit lost. Building. Unit ready. Unit promoted.
โอ้ยเฮียให้กูพักหน่อยเถอะ
Unit ready.
มาไม่พักเลย
Unit lost. Unit promoted.
ยิงยิงยิงไปยิงไป
Unit promoted. Unit lost.
สวยสามบังแล้วสามบังแล้ว
Unit promoted. Unit
ปั๊มไปปั๊มไป
Our base is under attack. Unit lost.
ปั๊มไปปั๊มไป
Unit ready.
เงินจะพอปะวะ
Ready.
สร้างฐานคนเพิ่มเลย
Select target.
โอ้โหเหี้ยแร่อยากตัดแร่ตรงกลางชิบหาย
Construction complete. Unit ready.
เออโอ้ยเหี้ย
Reinforcements ready. Unit ready. Select target. Unit ready. Unit lost.
ไปมึงไปล่อมันดิ
Unit promoted.
ขี่รอบ report อีกแล้ว
Base is under attack. Unit lost. Unit lost. Unit ready.
ยิงมันเออยิงฟรีกูดีนักรู้มั่งเป็นไงรู้สึกไง
Unit lost.
โดนยิงฟรีแล้วมึงรู้สึกเป็นไง
Ready. Unit promoted.
Unit ready. Repairing.
รู้ซึ้งรู้ซึ้ง
Unit promoted.
เงินหมดแล้วอีเหี้ย
Unit lost. Cancelled.
หนึ่งสองสามสี่
Primary building selected.
โอ้ยขอซื้อไปเยอะเลยจะได้ไม่ต้องกดหลายรอบ
Unit ready. Unit lost.
รวมตัวรวมตัว
Unit lost. Unit promoted.
นี่ขนาดซื้อ
Unit ready. Unit promoted. Unit lost.
ซ่อมดิมึงซ่อมดิมึงต้องซ่อมมึงมีหน้าที่ซ่อมมึงก็ซ่อม
Unit ready. Select target.
มีหน้าที่ซ่อมมึงก็ต้องซ่อม
Unit ready.
พอแล้ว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 
Unit lost.
อ่ามาตรงนี้บ้าง ไปสามสิบนาย
Unit ready.
ล็อกเก็ตเทีย
Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit
ยิงมัน ยิงมันดินิดเดียวแล้วนะเออ
Unit lost. Unit ready.
อะไรติดวะโอ้โหมึง
Unit promoted.
ไอ้เหี้ยฐานแรก
Repairing. Building.
ก็ฐานแรกกูอีกอะ
Unit lost. Unit promoted.
มึงขยันยิบหายเลย
Building.
ตัดกำลังก่อนสิบตัวถึงยัง
Unit ready.
ออกออกออก
Unit ready. Oil refinery captured. Acquiring additional
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยอย่ายิงฐานกูนะขอร้อง
Reinforcements ready. Oil
เอ้ย
captured. Acquiring
แป๊บหนึ่ง
Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
เอาดิเอาดิเออเออรู้รู้รู้ไผ่เป็นไผ่อะไปเลขหนึ่งเดี๋ยว
Unit ready. Select target. Unit lost. Select target.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งหลักก่อนมึงแป๊บนึง
Unit ready.
เอ๊ะแล้วไอ้นี่กูอยู่ไหนบินกลับบินกลับ
Airfield captured.
บินกลับบินกลับ
Recruit paratroopers. Unit lost. Unit promoted. Unit ready.
โคตรโหดอะแล้วต้นไม้เฮียเนี่ยดูดิ
Unit ready.
ไปอยู่ข้างหน้าเผื่อได้สามบัง
Promoted. Unit promoted.
ดูดิ
Unit
รถต้นไม้อย่างโกงสามบังในเครื่องบินกูอยู่ไหน
Unit promoted. Unit promoted. Construction complete.
ไปขึ้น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 เด็กช่างนั่งเครื่องเด็กช่างไม่นั่งแล้วเรือ
Ready. Unit
ไอ้เดี๋ยวไม่เห็นวะเนี่ย
Unit promoted. Ore miner under attack.
วันนี้ยิงมัน Rocketeer ยิงมัน
Ore miner under attack. Unit promoted.
ยิงมันดิมีตั้งหลายลำไม่เห็นเหรอเนี่ย
Ready. Unit ready.
Ore miner under attack.
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
Repairing. Unit lost. Unit promoted. New construction options.
ไปไปไปมามามายืนมาแคมป์ตรงนี้มาแคมป์ตรงนี้
Unit promoted.
ไม่เห็นมันจริงเหรอวะ โอ้ยมัวแล้วมัวแล้ว
Unit promoted.
เข้าไป
Oil refinery captured.
เดี๋ยวเราจะโต้กลับแบบเต็มรูปแบบ
Resources.
พิซึมไถ
Refinery captured. Acquiring additional
โอเคพิซึมมาเลยสิบคัน
building. On hold.
สิบห้าเลย กี่รอบมาไอ้เหี้ย
Unit ready. Unit promoted.
มุกเดิมๆใช้ผมไม่ได้หรอครับ
Unit ready. Unit ready.
เออเงินน่าจะน่าจะไหลละ
Airfield captured. We can recruit paratroopers.
พิซึมเหรอพิซึม
Building. Unit ready.
เฮ้ยลืมลืมพับลืมพับ
Ready. Unit promoted. Unit ready.
นิ่งแล้วพวกมึงนิ่งแล้ว
Select target. Select target. Unit ready. Unit promoted.
สามบังรัวๆ
Construction complete. Unit ready. Unit lost. New rally point established.
ไปไปไปอีกสักสามสิบ
Training. Unit promoted.
อืมเป็นกรอบป้องกันเป็นกรอบป้องกัน
Unit ready. Unit promoted.
มึงก่อนเลยเนี่ยเนี่ยไอ้สีสีสีฟ้าฟ้าเนี่ยมึงโดนก่อน
Unit ready.
ไถกูดีนัก
Unit lost.
ไอ้สัส
Unit ready. Unit ready.
มานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยว
Construction complete. Unit promoted. Repairing.
อืมไอ้เหี้ยเผาไหม้คนอะ
Unit ready. Unit lost. Unit promoted.
ขี่รอบยังไงใครกลัว
Unit ready.
ไอ้เหี้ยเงินไม่พออ่ะ
Reinforcements ready.
กลับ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 
Unit lost. Unit ready. Insufficient funds.
บุยจะตกใส่พวกเหี้ยเนี่ย
Unit ready. Unit promoted.
ไปค้ำฝั่งโน้น
Select target. Unit ready. Primary building selected. Training. Unit ready. Unit lost.
มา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 
Unit ready.
เดี๋ยวเดี๋ยว Rocketeer Rocketeer เดี๋ยวให้ Rocketeer มาก่อนมานี่มานี่
Unit ready.
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
Unit ready. Unit promoted.
ไอ้เหี้ยเก๋า
Unit lost.
เอ้ยไม่ใช่
Unit lost. Unit
มาตากูแล้วล่ะ
Unit lost.
เครื่องบินเหรอล่วงไปใช่
Unit promoted. Unit lost. Unit promoted.
ไถไถ รู้จักรถไถไหมหนู
Reinforcements ready.
หมดแล้วพลังงานมึงอะ
Unit promoted. Unit promoted. Unit lost.
เรียบร้อยโอ้โหเหี้ยโคตรโกงเลย โคตรโคตรโกงอะ เดี๋ยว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  ซื้อรอเลยอีกสักสิบห้าสิบห้าคัน
Unit ready.
เออ
Unit ready.
ยิงมันยิงมันเออยิงมันเออ เก็บบ้างก่อนเก็บบ้างก่อน
Unit promoted.
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
Unit ready. Unit ready.
สวยสามบังแล้วเว้ย
Unit promoted. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Ore miner under
เรียบร้อย ถล่มมันโอ้ยเหี้ยโคตรแรงเลย
Unit promoted. Unit ready.
มาใหม่มาใหม่ขอกำลังเสริมหน่อย
Unit lost. Unit ready.
เรียบร้อยไปหนึ่ง
Player defeated. Unit ready. Unit lost.
เดี๋ยวนะ ขอไอ้นี่สักคันดิ
Unit ready.
ยิงไอ้เหี้ยนี้ไอ้ฮอเหี้ยเนี่ย
Unit lost. Unit ready.
มึงเจอกองกำลังทางอากาศเลย
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit
โอ้ยเหี้ย
Unit lost.
โดนโดนไถ เฮ้ยระเบิดนี่กูเห็นทันกูเห็นทัน งางา อย่าเก๋าอย่าเก๋า เหี้ยคนเจ้าคนไปไหน
Unit lost. Unit lost.
มันมาไม่ถึงแล้วแหละ เชือก Rocketeer เอามาก่อนลำนึงเอามาก่อนยืมยืมยืม
Unit promoted.
โอเค
Unit promoted.
อย่าเก๋าอย่าเก๋าที่หลัง เรียบร้อยไถไถ ไถเลี้ยงคันไถเลี้ยงตัวเรียบร้อยแตกยิงแรงมากพิซึมฝูงพิซึมโคตรเถื่อน อืมอืมอืม
Reinforcements ready.
โอ้นี่แค่สิบห้าหรือสามสิบนะเอามาลืมแล้ว
Unit promoted.
สั่งเพิ่มสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มออเดอร์ไปเพิ่ม เออ
Unit promoted. Unit ready.
มามาออเดอร์เพิ่มออเดอร์เพิ่ม
Unit ready.
เดี๋ยว ให้ โดดร่มเขา เปิด วิสัยทัศน์ก่อน นำร่องก่อนนำร่องนำร่อง เราก็เทียเอาอีกเอาอีกกันบ้านกันบ้าน ไม่รู้ว่าไม่ได้มองบ้านเลยดูบ้านก่อนดูบ้าน
Unit lost.
โอ้ยเหี้ยล่วงเป็นมะม่วงเลยสัตว์
Unit ready.
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
Lost.
มาแล้ว
Unit ready.
ลงไปลงไปลงไปเร็ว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 
Unit promoted.
จะมองไม่เห็นที่อะไรเลยวะเออ
Unit ready.
ไม่แน่พิซึมเจอพิซึมพิซึมเจอพิซึม ยิงมาลูก
Unit ready. Unit promoted.
อืม
Unit promoted.
ล่วงล่วง
Unit ready. Unit promoted.
โอ้โหเฮียพิซึมแม่งสามบั้งแม่งโกงเฮี้ยๆเลย
Unit promoted.
สิบเก้าสิบเก้าคันสิบเก้าคัน
Unit promoted.
อือหือไถแบบ
Reinforcements ready.
โอ้ถ้าแม่งในชีวิตจริงมีกองทัพแบบนี้นะ
Unit ready.
ยิงตึกพังเป็นแบบง่ายๆเลยอ่ะ
Unit ready.
อืมเรียบร้อยหมด
Player defeated.
ไปต่อสีเหลือง yellow มามึงโดน
Unit ready.
ไม่พูดพร่ำทำเพลงบุกเลย
Unit ready.
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ กระหน่ำกระหน่ำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Promoted.
เลขสามเลขสามมานี่
Ready.
มานี่มานี่มาจัดการไอ้เฮียนี้ก่อน
Unit ready.
ไอ้ฮอเฮียเนี้ย
Unit promoted. Unit
มาเดี๋ยวแม่งยิงพิซึมกู
Unit lost.
นี่นี่ ลากมาลากมา ลากมาเรียบร้อยไถต่อ
Unit ready.
นี่พิซึมรถไถครับเนี่ย
Unit promoted.
ไม่สนเฮียทั้งนั้น ไม่สนหน้าอินหน้าผมที่ไหนยิงมั่วหมด
Ready.
ยิงล่วงหมดเลย
Unit ready.
เฮ้ยกูรู้นี่ยังยังจะสร้างสู้เหรอสร้างสู้เหรอ
Unit ready.
โอ้ยเหี้ยไม่โอ้ยเหี้ยมองไม่ทัน เอามาลุกเอามาลุกพ่อเออเออ อื้อหือซ่อมเหรอซ่อมเหรอจะสู้เหรอขัดขืนเหรอ อย่ามาขัดขืนนะ เรียบร้อย หมดไปอีกหนึ่งอัน แหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ อันนี้เข้าโง่ๆไม่ได้
Unit promoted.
อันนี้ต้องเอากองกำลังทิ้งระเบิด
Select target.
เข้าก่อน ส่งเจียไปตายก่อน
Unable to comply. Building in progress. Building.
นี่เดี๋ยวสร้างหน่วยบินเดี๋ยว โอ้ยเหี้ยพิซึม
Unit ready. Unit lost.
เดี๋ยว ระหว่างนี้รอพิซึมรวมตัวก่อน
Unit ready. Building.
โอเค
Unit ready.
แค่นี้น่าจะพออยู่นะ
Unit lost. Construction complete.
พอแหละ
Unit ready.
ปะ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  รอก่อนรอก่อน เข้ายากเข้ายากตรงนี้ อ้าวแล้วเดี๋ยวนะ
Unit ready.
เลขสามอยู่ไหนวะแตกไปแล้วเหี้ย
Unit ready.
เลขสามไปสองคันเลยเปลี่ยนสถานะจากหนึ่งเป็นสาม มานี่มานี่
Unit lost.
จริงๆคือมันเข้าได้เลยนะ แต่ ไม่มันอ่ะ
Reinforcements ready.
อ่า เราต้อง เราต้อง โอ้ยเหี้ย หายหมดเลยสัส เราต้องทิ้งระเบิดก่อน แล้วก็ค่อยเข้า
Select target.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Unit ready. Unit
เออหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องไปด้วยกันเราต้องสามัคคีสามัคคีมานี่ก่อน โอ้ยแม่งแม่งแม่งชาร์จรวมชาร์จรวม อืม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 ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยเละเละ เรียบร้อยแตกบ่ ไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรเลย เออคือหมด เหลือสองสีสีชมพู โอ้ยมึงทำลายกูไปคันเดียวไม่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 ละแค่ละขายหรอก มาดิมาดิ มาดิเจอเฮียอะไรยิงหมดอะ ยิงมานี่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 เออ รถถังเฮียอะไรอ้วนชิบหาย แต่รถถังนั้นถ้าเกิดเอาพวกแบบไอตัวที่มันยิงอากาศอะ ยิงเงี้ยยิงเงี้ยโคตรโกงอะ นี่แน่นี่แน่ กับคนกูสู้ไม่ได้กูสู้กับบอทนี่แหละ หมด บีบบีบบีบเอาเอา Rocketeer บีบเลย ไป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  ยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อน เออ Rocketeer บีบ Rocketeer บีบพุ้ยลิ้นพัน Rocketeer พุ้ย Rocketeer บีบเออ ไปให้มันไปสนใจอยู่ด้านบนก่อน แม่งบินเป็นยุงเลย Rocketeer แหม Rocketeer บินเป็นยุงเลย ไถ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  ยิงมันลูก หมดแพ้แล้วมึงอะ โอ้ แตก เรียบร้อย แตก
Player defeated.